ทุกคนไม่ต้องหวาดกลัวไปเอาอะไรวะ เฮ้ย <laughs> เกมเดี๋ยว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 ทุกคน ฮะ ฮะ เกมดู <laughs> ทุกคนเรากำลังเดินอยู่นะ แต่ทำไมทุกคนมันเดินตามเราวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ฉันงงมาก อันนี้ไปฆ่าคนแป๊บ ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหมอ่ะ อุ้ยโอ้ฆ่าได้แล้ว เอ้ยเราเปล่านะเพื่อนเอ้ยไม่ต้องปิดปาก ไม่ต้องปิดปาก อุ้ยเฮ้ยเราก็ไม่ได้ฆ่านะเมื่อกี้ มัน เฮ้ยเขาแค่โดนแมลงวันเฉยๆเขาโดนแมลงวันต่อยเขาสลบไปแค่นิดเดียวเองแหละโอ้ยเฮ้ยเราเปล่าเราไม่ได้ทำนะ เราไม่ได้ทำ เอ้าอะไรวะเกมบั๊กเอาใหม่ มามามา เออ ไปแล้ว <laughs> ดีแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว อันนี้ใครนะฆ่าเลย ไปแล้วไปแล้ว ฮะ อันนี้คือใคร ฆ่าเลยโหหัวไม่มี อันนี้ใคร คุณมินิครับเฮ้อแตก คุณอะไร คุณชื่ออะไร อ่านไม่ออก เฮ้ย ไอคนนี้ชื่ออะไร อ่านไม่ออก คือมันกลับหัว ฮะ ชื่อนี้เป็นคุณนะ โอเอฟวิกเตอร์ เฮ้ย อันนี้มันทรงผมเรานี่หว่า ใครมันก๊อปเราไปทำเกมวะ ฆ่าไม่ได้ด้วย ฆ่าไม่ได้ เอาปุ่ม F มา เออ เอา <laughs> เกมบั๊กเอาเราจะฆ่านี่เกมบั๊กเฉยโอ้ย ไปหาตัวเองใหม่ดิ ใช่เราจริงหรือเปล่าวะไปขอค่ายนี่สะใจหน่อยเออ <laughs> เกมแฮชแท็กสะใจที่สุดในโลก ไปหาตัวเองอีกรอบนี้มันใช่หรือเปล่าวะ เออใช่ใช่เลย เมื่อก่อนเราเคยแต่งเอาหัวเป็นแบบเนี้ย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ หมวกอะหมวก ใครก๊อปวะเอาฆ่าหนึ่งคนตายสอง เปล่านะเออเออแตกเลยภารกิจฆ่าคนทั้งโรงเรียนโดยไม่บัก จะทำได้หรือเปล่า เออต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่นะเฮ้อ เอาใครอีกมา อันนี้ แตก ไม่ไหวแล้ว แตกอีกหนึ่ง เอ้ย เราไม่ได้ทำนะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อีกคนนึง เฮ้ย อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย หน้าตาเหมือนเราจังเลย เฮ้ย ไอคนนี้ อ้อ เราฆ่าไม่ได้ อ้อ หน้าแดง หน้าแดง หนีลู เราจะคิวเขายังไงดี โอ้ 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 หน้าแดง โอ้ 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 ทำไมเราฆ่าเขาไม่ได้วะ หนีแล้ว หนีแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว แล้วไอ้คนข้างหลังเราก็ฆ่าไม่ได้ เซ็งจัด เก็บอันนี้มาดิ เรากดอะไร อ๋อ เราสามารถอำพรางศพได้ เดี๋ยวทำไมบั๊กอะ เดี๋ยวทุกคนมันบั๊กเนี่ย ฮึบ อ๋อ เราสามารถกด Q เพื่อวางได้ โอเค โอเค กด E ได้ปะ กดอะไรได้อีก ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เมื่อกี้ยังฆ่าสะใจอยู่เลย ทำไมมันมีเพลงหรือเปล่า เฮ้ย เพลงเพราะอยู่นะ เฮ้ย <laughs> เอาเพลงมาจากไหนวะเองอะ เอาเพลงมาจากไหน เฮ้ย ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เอาคนนี้ก่อนเลย เปล่านะ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำจริง มีอะไรให้ทำอีกวะ ยกศพได้ปะ ฮึบฮึบ ยกศพหน่อย ยกศพหน่อยครับพี่ ยกศพหน่อย ยกศพหน่อย ยกยังไงอะทุกคน เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ฆาตกรรมเลย ไอคนเนี้ย ทิ้งของแบบทิ้งของ เออ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เราเก็บไม่ได้อะ เก็บไม่ได้ เออ แกที่เก็บของแบบ เอาเสียมมา เอามาฆ่าคน <laughs> เอาอะไรวะโอ้ <laughs> อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย ฉันโง่มาก ฉันโง่มากที่มาเล่นเกมนี้ พวกเอง หนีแล้วหนีแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว มีอะไรอยู่ขอบโรงเรียนปะ แต่ขอฆ่าคนนี้ก่อนได้ปะ ใคร คุณมินิคราฟคนนี้ แล้วก็เด2D 3D คุณซาร์เอ็น แล้วก็ Over F วิกเตอร์ ว่าไงครับพี่ อยากฆ่าพี่ยังเลยอะ โอ้โห <laughs> ตายสอง <laughs> มันตายได้ไงวะ เป็นลมตายเหรอ พี่โอเขาชอบแอบชอบพี่ Over F วิกเตอร์เหรอ ไปแล้วหนีแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว สุดขอบโรงเรียนมีอะไรบ้าง ทิ้งศพได้ อ๋อ แล้วเราเก็บศพยังไงอะ เราต้องใช้มือก่อนใช่ปะ เป็นเกย์ได้หรือไม่ เก็บศพยังไงอะพี่ เก็บศพยังไง หรือว่าเราต้องเอาถุงกระดาษมา ดูอะไร หนีบู <laughs> หนีแล้ว ไม่ มองอยู่นั่นแหละ ไปเอาถุงกระดาษมาแล้วกัน ถุงอนามัยห่อศพ ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วเราต้องใช้ไง อ๋อ เราสามารถห่อศพได้ เย้ โอเค เอาเป็นว่า เราจะห่อศพคุณมินิคราฟก่อนเลย เฮ้เฮ้ อันนี้ไป มินิคราฟ แล้วยกยังไงอะพี่ ยกไม่เป็น เฮ้ย มันบั๊กอะ เรากำลังห่อศพอยู่ดี มันไม่ทำอะ ห่อศพให้หน่อย มันบั๊กอีกแล้ว เอ้ย อุ้ย กลายเป็นศพสองคนเลย ห่อศพ แล้วยังไงอะ ทำไงต่อ <laughs> ทำยังไงต่อครับพี่ เอ้ย เราต้องการอุปกรณ์ที่สามารถเอาศพออกมาได้ อันนี้ได้ปะ น่าจะได้อยู่แหละ ห่อศพเลย ห่อศพ เอาศพขึ้นมาไม่ได้ เอาไปสกิบิดี้คนอื่นแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอานี่ไป เออ ตีหัวเลย เฮ้ย เรายังไม่เคยใช้เลื่อย มาใช้เลื่อยสักหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ ไม่นะ บั๊กเลย โอ้ย บั๊ก บ๊ายบายทุกคน วันนี้ลงไปก่อนนะ yandere My game My love is yandere แน่นอน โอเคครับ ก่อนที่เราจากลากันไปอย่างเศร้าสร้อย เราขอยืนแอค แอค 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 เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เราจะจากกัน โอเค แอคตรงนี้แหละ เฮ้ย เราไปแอคกับพี่ Over F ดีวะ <laughs> ในหมู่นั้นเราไม่รู้จักใครเลยเว้ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย เราไม่รู้จักใครเลยเว้ย อันนี้ ยืนแอคเท่ๆ ได้แล้วทุกคน เราต้องไปกันก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้า